ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาเขียวขจีและแม่น้ำใสไหลผ่าน มีศิษย์เซนหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าสุกิจ ซึ่งมักจะตั้งคำถามลึกซึ้งกับอาจารย์เซนทุกวัน หนึ่งในคำถามที่เขาคอยถามเสมอคือ ท่านอาจารย์ครับ สิ่งใดคือคุณค่าที่แท้จริงของคนเรา คำถามนี้ทำให้สุกิจรู้สึกปวดใจและกังวลใจมานานหลายวันหลายคืน แม้จะพยายามคิดและหาคำตอบด้วยตนเอง เขากลับไม่สามารถหาคำตอบที่พึงพอใจได้เลย เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิตของเขา จนกระทั่งคำถามนี้ก็ยังคงวงเวียนอยู่ในใจทุกครั้งที่หลับตาลง อาจารย์เซนผู้มีปัญญาและเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างดี ท่านรู้ว่า ความรู้ที่แท้จริงนั้นไม่สามารถให้ได้ด้วยคำพูด แต่ต้องให้ศิษย์ได้ค้นพบด้วยตนเองผ่านประสบการณ์ต่างๆ ดังนั้นท่านจึงเลือกใช้วิธีการแปลกๆเพื่อสอนศิษย์ โดยไม่ตอบคำถามของสุกิจตรงๆ แต่ให้เขาค่อยๆค้นพบคำตอบด้วยตนเอง วันหนึ่งในห้องสมาธิ สุกิจนั่งหลับตาอยู่ในห้องสมาธิของวัด เงียบสงบภายใต้แสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องผ่านช่องหน้าต่างไม้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของอาจารย์เซนดังขึ้นจากด้านนอก พร้อมกับเสียงก้อนหินกระทบกันในมือของท่าน อาจารย์ยิ้มให้สุกิจและกล่าวว่า เจ้าจงนำก้อนหินนี้ไปยังท้องตลาด ทำการเร่ขายมัน แต่ไม่จำเป็นต้องขายออกไปจริงๆ เพียงแค่ดูว่าผู้คนจะให้ราคาของมันเท่าไหร่ เจ้าจะรู้ว่าเจ้ามองมันอย่างไร สุกิจยืนขึ้นอย่างช้าๆ มองดูในมือของอาจารย์ หินก้อนเล็กๆหนึ่งก้อนที่ดูไม่ต่างจากก้อนหินธรรมดาที่พบเห็นตามทาง ท่านอาจารย์ครับ หินก้อนนี้จะมีค่าได้อย่างไรในตลาด มันแค่หินธรรมดาเท่านั้น สุกิจพูดออกไปอย่างสงสัย อาจารย์เซนยิ้มพลางพูดว่า บางครั้ง เจ้าก็อาจจะมองสิ่งที่อยู่ข้างในไม่เห็น แม้แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า สุกิจไม่สามารถเข้าใจคำพูดของอาจารย์ได้ทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม เขาจึงเดินทางไปยังท้องตลาดตามคำสั่งของอาจารย์ ที่ท้องตลาด เมื่อสุกิจมาถึงตลาด เขานำหินวางไว้กลางตลาดและเริ่มประกาศเสียงดังว่า ข้ากำลังกำหนดราคาก้อนหินนี้ ขอให้ท่านผู้ใดสนใจเสนอราคามาเถิด ผู้คนที่เดินผ่านไปมาเริ่มมองหินด้วยความสงสัย บางคนเห็นว่าหินมีขนาดใหญ่และเรียบสวยงาม จึงเสนอราคาสองตำลึงเพื่อใช้เป็นของตกแต่งบ้านหรือสวน อีกคนหนึ่งเสนอราคาสิบตำลึง เพราะคิดว่าหินนี้อาจมีประโยชน์ในการทำเป็นลูกกลิ้งหรือลูกตุ้มถ่วงน้ำหนัก สุกิจเริ่มรู้สึกแปลกใจ ทำไมราคาถึงสูงขนาดนี้ หินแค่ก้อนเดียวทำไมถึงมีราคามากมาย ในขณะนั้นมีชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้หินและกล่าวว่า หินนี้เหมาะสำหรับการใช้ในพิธีการศักดิ์สิทธิ์ บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเราหามานาน สุกิจทำหน้างงๆ ขณะที่ชายคนนั้นยิ้มและพูดว่า บางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นคุณค่าก็อาจจะมีความสำคัญมากในสายตาของคนอื่น เมื่อการประมูลเสร็จสิ้น สุกิจได้กลับไปที่วัดและรายงานให้กับอาจารย์ฟังว่า ท่านอาจารย์ข้าขายก้อนหินในตลาด และได้ราคาถึงสิบตำลึงแล้ว อาจารย์เซนยิ้มและกล่าวว่า ดีมากเจ้าทำได้ดี แต่ว่าเจ้าจงนำหินก้อนนี้ไปยังตลาดค้าทองดูบ้าง ที่ตลาดค้าทอง สุกิจเดินทางไปยังตลาดค้าทอง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการซื้อขายทองคำและอัญมณีล้ำค่า เมื่อเขานำก้อนหินไปตั้งขายที่ตลาดค้าทอง ผู้ค้าทองคนหนึ่งเห็นหินและเสนอราคา หนึ่งพัน ตำลึง เพื่อใช้ในงานประดับหรือตกแต่งพิเศษ หินนี้มีรูปร่างและขนาดที่เหมาะสมกับงานหัตถกรรมหรูหรา ผู้ค้าทองกล่าว ต่อมาผู้ค้าทองรายอื่นๆ ก็เริ่มเสนอราคาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ตำลึง และในที่สุดราคาก็พุ่งไปถึง หนึ่งแสน ตำลึง สุกิจรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่ง ท่านอาจารย์ ข้าขายก้อนหินในตลาดค้าทองและได้ราคาถึง หนึ่งแสน ตำลึง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น อาจารย์เซนยิ้มอย่างพอใจและกล่าวว่า ดีมากแต่พรุ่งนี้เจ้าจงนำหินก้อนนี้ไปยังตลาดค้าเพชรพลอย ซึ่งเป็นตลาดที่มีมูลค่าสูงสุดในแผ่นดิน ที่ตลาดค้าเพชรพลอย สุกิจเดินทางไปยังตลาดค้าเพชรพลอย ท่ามกลางเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังติดต่อซื้อขายอัญมณีหายาก เมื่อสุกิจนำหินไปวางไว้กลางตลาด ผู้คนที่เห็นหินก้อนนี้เริ่มมองด้วยความทึ่ง บางคนยกย่องว่าเป็นของที่มีค่าเหนือความคาดหมาย นี่คือสิ่งที่หายากเกินกว่าจะวัดค่าได้ ผู้ค้าทองคนหนึ่งกล่าว ราคาของก้อนหินพุ่งสูงจากหนึ่งแสนตำลึงไปเป็นหนึ่งล้านตำลึง และยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครยอมปล่อยโอกาสนี้ไป สุกิจตกใจและถามกับตัวเองในใจว่า ทำไมทุกคนถึงเสนอราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเพียงหินธรรมดาก้อนหนึ่งเท่านั้น แต่มันกลับมีค่ามากมายในสายตาของพวกเขา ในขณะนั้นผู้หญิงคนหนึ่งในตลาดเดินเข้ามาและพูดว่า เจ้ารู้ไหม หากหินนี้เป็นเหมือนที่ท่านว่า มันจะเป็นสมบัติที่หายากจริงๆ เพราะผู้คนมองเห็นในสิ่งที่มันสามารถเป็น ไม่ใช่แค่สิ่งที่มันเคยเป็น สุกิจยิ้มและพูดกับผู้คนว่า ข้าจะไม่ขายหินก้อนนี้มันเป็นคำสั่งของอาจารย์ ข้าทำได้แค่แสดงให้เห็นเท่านั้น เมื่อกลับมาที่วัดเขากล่าวกับอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ข้าไม่สามารถขายหินนี้ได้ แม้จะได้ราคามหาศาลก็ตาม อาจารย์เซนพยักหน้าและกล่าวว่า เจ้าเห็นหรือไม่ว่าในตลาดเพชรพลอยนั้น คนเห็นคุณค่าของก้อนหินจนยอมเสนอราคาอย่างไม่อั้น นั่นเพราะคนในตลาดนี้มีสายตาที่แหลมคมเหมือนนักค้าเพชรพลอย ที่สามารถมองเห็นความมีค่าในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น แต่เจ้ากลับไม่สามารถขายมันได้ สุกิจเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมข้าถึงไม่สามารถขายหินนี้ได้ ข้ารู้สึกเหมือนทุกคนเห็นอะไรบางอย่างที่ข้าไม่เห็นเลย อาจารย์เซนยิ้มและกล่าวต่อไปว่า ชีวิตของเจ้าก็เช่นเดียวกับก้อนหินนี้ เจ้าจะเห็นคุณค่าของมันได้เพียง เมื่อเจ้ามองมันด้วยสายตาของผู้ที่เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต หากเจ้ามองตัวเองด้วยสายตาของผู้ที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าภายในจิตใจของตนเอง เจ้าจะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต โดยไม่ต้องให้ใครมาตีราคา หรือประเมินมันจากภายนอก สุกิจเริ่มเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์กำลังสอน เขาเห็นภาพก้อนหินที่เขาไม่เคยเห็นในมุมที่ลึกซึ้งมาก่อน ชีวิตที่แท้จริงก็เหมือนกัน มันไม่สามารถวัดคุณค่าได้จากสิ่งที่อยู่ภายนอก เช่นชื่อเสียง เงินทอง หรือสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกภายในตัวเราว่า เรามองตัวเองอย่างไร เขาจึงเริ่มมองหินก้อนนั้นใหม่ และค้นพบว่ามันไม่ใช่แค่หินธรรมดา แต่มันเป็นตัวแทนของการค้นพบคุณค่าภายในตัวเอง ข้าได้คำตอบแล้ว สุกิจกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบ คุณค่าที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองชีวิตของเราเอง อาจารย์เซนพยักหน้าและกล่าวว่า เจ้าค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว สุกิจ การเข้าใจในคุณค่าของตนเองจะทำให้เจ้ามีชีวิตที่สงบ และเต็มไปด้วยความหมาย จากนั้นสุกิจเริ่มฝึกฝนการมองโลกและชีวิตในมุมมองที่ลึกซึ้งมากขึ้น จนในที่สุดเขาก็ได้พบกับคำตอบที่เขาตามหามาอย่างยาวนาน และชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล